สัญญาสิบประการ ภิกขุทั้งหลาย สัญญาสิบประการนี้อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ยังลงสู่อมตะธรรม มีอมตะธรรมเป็นที่สุด สิบประการเป็นอย่างไร คือ อสุภสัญญา คือความหมายรู้ในความไม่งาม มรณะสัญญา คือความหมายรู้ในความตาย อาหาเรปฏิกูลสัญญา คือความหมายรู้ในความเป็นปฏิกูลของอาหาร สัพพะโลเกอนะพิรตสัญญา คือความหมายรู้ในความไม่ยินดีในโลกทั้งปวง อนิจจสัญญา คือความหมายรู้ในความไม่เที่ยง อนิจเจทุกขสัญญา คือความหมายรู้ในความเป็นของไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ ทุกเขอนัตตสัญญา คือความหมายรู้ในความเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน ปหานสัญญา คือความหมายรู้ในการละเสีย วิราคะสัญญา คือความหมายรู้ในความคลายกำหนัด นิโรธสัญญา คือความหมายรู้ในความดับไม่เหลือ ภิกขุทั้งหลาย สัญญาสิบประการนี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด